ไอดีที่ไอ้นัทส่งมาคือไอดีคนนี้ไงที่บอกให้คือชื่อคืออะไรอ่ะ
เออผมก็เลยมา
เดี๋ยวมินส่งไอดีเรียงไหม
เดี๋ยวขอพูดก่อนตอนห้าไปบอกว่าผมไปเปิดเขานะเว้ยแล้วก็ตอนห้าไปเปิดผมอ่ะผมก็เลยงงไงเออถ้าไปเปิดเรื่องอะไรผมไม่ได้ทำอะไรผิดไงผมเพิ่งตื่นเนี่ยผมก็เลยไปห้อง
อะไร ไม่ได้บางก็ทำไมอะไรจะเอาบ้างเนี่ย
ไอ้ก๊อฟใจเย็น
ก๊อฟ
อะไรผมยังไม่รู้
แป๊บนึงไม่ใช่เราไม่ใช่เราไม่ใช่เราพี่บอกเลยไม่ใช่เราคือมันอีกคนนึงมันอีกคนนึง
เออ
ตัวแปดรับเพื่อนผมดิ
คุยดีๆนะเอาเปล่าหน้า
คุยอะไรอ่ะมึงจะไป
ทีละคน
ใจเย็นใจเย็น
คนแย่งกันพูดทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เอาเงียบก่อนเงียบก่อนนะเดี๋ยวพี่ขอเงียบเงียบเงียบเอาเคลียร์ไม่จบไป
ดีเลยสัตว์
ไม่พี่ไม่ต่อไปครับผมจะบอกว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วก็
เดี๋ยวผู้สร้างพยาปักฝาเอานี่มาดิเอา
ใช่ป่ะ
เอาไอดีมาดิ
คือหนึ่งคือ
นะเว้ย
บางดี
โต๊ะแปดไปดูหลังไมค์โต๊ะแปดดูหลังไมค์คือคนนี้ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่บางรามนี่ไม่ใช่คนละคน
อะไรวะ
นี่อ่ะเดี๋ยว
ไปเปิด
ไม่ใช่คนละคนแล้ว
ส่งไอดีมาให้ผมได้
ไม่งงไง ว่า
ไม่ใช่เรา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 
อะไรมึงเวลาหามาเย็บแม่พ่อไปควายกูบอกเข้าใจผิดไงมึงเป็นเหี้ยมึงเดือนเหี้ยเนี่ยจัดเอาปะ
แล้วมึงเลื้อนคุยอะไรแล้วมึงเลื้อน
แล้วกูไปทำไมอะฮะไอ้เหี้ยกูนั่งดีๆนะ
ทำไมอะทำไม
จะบาดิก็บาดิก็บาดิ
แล้วมึง
ทำไมกูไม่เคยอ้างผู้ติดตามกูเยอะอะทำไม
ทำไมผู้ติดตามเยอะ
ก็บาดิ
แล้วมันคุยอะไรจะเอา
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนกันทั้งนั้นเลยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
กูเห็นแพร่นานแล้วเย็ดแม่ทำไมเขาน้อง
แล้วอะไรมึงลูกกอล์ฟทำไมอะ
เปิดอะไรเย็ดแม่เงา
เอาปะล่ะมึงจะเอาปะล่ะ
มึงจะเอาปะล่ะ
ก๊อฟมึงใจเย็นดิก๊อฟใจเย็น
ไอ้นัทใจเย็นนี่เลย
ไม้หมดดิโอ้พูดทำไม
พี่ต้องส่ง
ฟังกูนะ
เป็นเรื่องๆนะ
ผมส่งรูปไปแล้วผมส่งรูปไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวสอง
ไม่ส่งไอดีไม่ได้ป่ะกดตรงไอดีมกดคันลอกมาได้เลย
ไม่ส่งมาให้ผมดูดิผมอยากรู้เว้ยเออ
ไม่
ไป
คนในบ้านผมกันทุกคนไง
ไปตามอีกาดำผมแบบนึงดิไปตามพี่แบงค์ผมแบบนึงดิบอกนัดมีเรื่องคุยด้วย
ไอ้มิ้น
ไม่ต้องให้ตามแบงค์มาลอกตายแบงค์มันก็เจอพี่มันจะตามมาเพื่ออะไรไม่ต้องตาม
ไอ้พี่แบงค์ผมแบบนึงผมมีเรื่องจะคุยด้วย
จะเคลียร์แค่นี้เลยจะไปให้มันยาว
ตามไอ้เพชรด้วยตามไอ้เพชรด้วยตามไอ้เพชรไปขี่มาด้วยบอกนัดที่แบบ
พี่สุ
ต้องสี่มึงเจอกู
พี่สุ
เรากูแป๊บนึง
ไม่ได้มึง
ไม่
มามึงฟังได้แต่มึงไปเปิดกูมาไอ้สัตว์นะทั้งขับมาเลยนะเดี๋ยวกูช่วยดูได้ไอ้สัตว์นะ
ไม่
ได้
เดี๋ยวใครจะเปิดกับโต๊ะหกใครจะเปิดโต๊ะเจ็ดมา
เนี่ยไม่ไอ้แบงค์ฟังก่อนไอ้แบงค์
ไม่กูไม่ฟังอะไรใครจะไปฟ้องพี่แบงค์เนี่ย
ใจเย็นพี่แบงค์พี่แบงค์ใจเย็น
นัดไงบันนัดอ่ะมันไปเปิดกูไงกูเลยงง
ไม่เดี๋ยวรอให้พี่แบงค์เดี๋ยวจะคุยกับพี่แบงค์ดีๆรอให้มันมา
คือโต๊ะห้าพยายามดึงผู้สร้างอีกาดำเข้ามาเพื่อ
ไม่ตามเลยตาม
อ่ะพี่ใจเย็นพี่ตัวห้าใจเย็นพี่ตัวห้าใจเย็น ย็น
เงียบเงียบเงียบ
ไม่ได้เหรอ
เงียบเงียบเดี๋ยวกูคุยกับผู้ชายกัน
เดี๋ยวอยากจะถามว่าไอ้แบงค์เมื่อกี้เนี่ยมันไปเปิดห้องประเด็นคือหมาตามเข้าไปมันกำลังเมาอยู่เลยมันกำลังเคลียร์ประเด็นมันอยู่เลยแล้วจะไปตามไอ้แบงค์มาเพื่ออะไร
แป๊บนึง
เริ่มเลื้อนแล้วอ่ะ
แป๊บนึงพี่สุแป๊บนึงเขาว่าต้องการอะไรโต๊ะสี่ปัญญาอ่อนมึงหรือเปล่าปัญญาอ่อนอะไรทำไมน้องกูก่อนมึงทำ
ไม่
เดี๋ยว
ไม่จะบอกนะเว้ยฟัง
ไม่ต้องมา
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่ฟังแบบฟังข่าวแบบมั่วๆแล้วมึงเอามาพูดมึงเข้าใจป่ะไอ้สัตว์
ไม่
เย็ดแม่
เพื่อนหนึ่งอะ
วันนี้ด้วยไอ้เหี้ย
มาฟังผมก่อนผมจะบอกเนี่ยเหรอฟังผมดิ
เย็ดแม่ ไอ้เหี้ย
ต้องสิ
แล้ว
ฟังผมก่อนดิ
มันกูอะไรน้องกูไอ้
ไอ้ก๊อฟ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 
ใจเย็น
เหรอ
เดี๋ยว
ทีแรกมันเป็นเรื่องอย่างนี้เว้ย
ด่ากันเนี่ย
อ๋อเหรอเออฟังผมก่อนดิทีแรกเป็นเรื่องอย่างนี้เว้ยผมไปห้องโต๊ะเจ็ดใช่ปะ เออแล้วก็มันนัดไปบอกว่า เออ ไอ้โต๊ะสองอ่ะมึงไปเปิดในกูอ่ะใน top หนึ่งอ้าวเราก็เลยงงไงเออเราไปเปิดใน top หนึ่งได้ไงวะเราเพิ่งตื่นนอนเนี่ยแล้วก็เรา
ใช่พวกผมก็กำลังงงอยู่เลยอ่ะ
ไปด่ามันใน top หนึ่งอ่ะเราก็เลยงง
อยู่ดีๆก็มาหาว่าเพื่อนผมด่า
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว
มันจะเปิดเราไงเอาเราก็เลยงงเลยอ่ะเออ
จะไปตามไอ้แบงค์ใช่ไหม
เลยอ่ะ
ตาม
เออมัน
กูรอเดี๋ยวกูพูดเองกับพี่แบงค์ฮัลโหลกูขอได้ไหม
พี่แบงค์ไหนเอาจะตกไปล่วง
ค่อยๆคุย
มาดิไอ้เหี้ยไปเอาพี่แบงค์มาดิไอ้สัตว์ไปเรียกมาดิพี่แบงค์ไอ้สัตว์
ไม่
โอ้ยใจเย็น
จะเอา
คือเนี่ยไอ้แบบไอ้ก๊อฟเมียไอ้ก๊อฟเมียมาเด้อคือหนึ่งไอ้ก็คือจะเคลียร์ให้จบนะแต่คือมันไม่จบเป็นไงมันอยากตามแล้วกู